นี่คือเชฟหญิงระดับโลกที่เป็นความภูมิใจของคนไทยทุกคน เพราะเธอคือเชฟแพมพิชญาที่เพิ่งจะได้คว้ารางวัล The World's Best Female Chef ปี 2025 มาหมาดๆเลยค่ะ สุดยอดไปเลย เป็นเชฟหญิงชาวเอเชียและชาวไทยคนแรกเลยนะคะ ที่ได้รางวัลระดับโลกแบบนี้ นอกจากจะเป็นเชฟหญิงยอดเยี่ยมแล้วเนี่ยร้านอาหารของเธอที่มีชื่อว่า potong ก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เพราะนอกจากจะได้ดาว michelin แล้ว ยังติดอันดับ The World's 50 Best Restaurant ปี 2025 ในอันดับที่ 13 ของโลกอีกด้วย และยังเป็นร้านอาหารอันดับหนึ่งของกรุงเทพด้วยนะคะ ส่วนเส้นทางการเป็นเชฟของเชฟแพมเนี่ยก็เริ่มมาจากที่เชฟแพมเนี่ยช่วยงานคุณแม่ทำอาหารที่บ้านนี่แหละค่ะ แล้วก็ค้นพบว่าตัวเองเนี่ยอยากจะเป็นเชฟ คุณพ่อคุณแม่ก็เลยสนับสนุนเต็มที่ ด้วยการให้ไปเรียนทำอาหารที่นิวยอร์กค่ะ เธอก็เลยเลือกที่จะเรียนสถาบันเลอกองดองเบิร์ดและต่อที่ The Culinary Institute of America ที่นิวยอร์กอีกด้วย นอกจากนี้เนี่ยเชฟแพมยังเคยได้คว้ารางวัล Asia Youth Hope Cooking Competition ตอนอายุ 20 และได้รองแชมป์ The Escoffier World Cup ที่ฝรั่งเศสอีกด้วย ไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะคะสำหรับเชฟแพมคนนี้ เชฟแพมเองเนี่ยก็ยังทำอะไรเพื่อสังคมด้วย เพราะว่าโครงการ Women to Women เพื่อสนับสนุนเชฟหญิงรุ่นใหม่ ให้มีโอกาสในวงการอาหารอีกด้วยนะคะ เป็นเชฟที่ทั้งเก่งและเป็นคนดีจริงๆ และนั่นคงเป็นเหตุผลที่เวลาเราเห็นเชฟแพมเป็นกรรมการในรายการ Top Chef Thailand หรือรายการอื่นๆ แล้วเจอเชฟผู้หญิง เชฟแพมจะดูเอ็นดูพวกเธอเป็นพิเศษนั่นเอง เพราะว่าเชฟแพมเนี่ยอยากจะสนับสนุนให้ผู้หญิงเนี่ยมาเป็นเชฟกันเยอะๆโหยเพื่อนหญิงพลังหญิงสุดๆ ส่วนถ้าเกิดว่าใครอยากให้เจ๊มูเล่าประวัติเชฟคนไหนต่อ คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ